จะเชิญทุกคนมางานน็อกแฟร์นะครับที่สซนทรัลวิลด์ชั้นหนึ่งตั้งแต่วันที่28 23ถึง28กรกฎาคมนะครับตัวงานเองก็สามารถที่เข้ามาหาตัวอินสปิเรชันได้นะครับสามารถเข้ามาทำตัว Animal Spirit นะครับเพื่อเทสการค้นหาตัวตนก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ต่อที่2ก็คือเข้าไปหาดู AR by Meta นะครับเรามีการปลาระเบิดร่วมกับทางฝั่ง Meta นะครับก็จะสามารถใช้ AR ดูกรุ๊งซีนต่างๆได้นะครับรวมถึง AI ที่เรามีการใช้ตัวน็อกแพร์จีนะครับในโซ ของตัว Creative หรือ Innovation นะครับส่วนที่3ส,สามารถที่จะใครที่สนใจในเรื่องของการทําดีไซน์หรือว่าการเลือกสินค้าสามารถเข้ามาที่ตัวนครพัฒน,น,น์โซลูชันได้นะครับก็จะมีการให้คำำําแนะนําเรื่องของการทําดีไซน์ได้แบบไปเลยภายในครึคร่งชั่วโมงนะครับ30นาทีเสร็จได้แบบแบบไปแนะนําการซื้อสินค้าทั้งหมดแล้วก็สุดท้ายมีโซนช้อปปิ้งทั้งหมดนะครับมีแบรนด์ที่อยู่ในออฟไลน์มากกว่า50แบรนด์นะครับแล้วก็บนออนไลน์อีก1,000แบรนด์นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นลดถึงสุด85% on top อีกน1ะ ของชั้นบัตรเทนดีมีมากมายคนที่ชอบสายมิยนิมอลนี่คือโดนใจเลยโอ้โหโดนใจนะครับมีตั้งแต่สายเจแปนดิสแครดินเออร์เรียนต่างมาสาย Modern, บบมินิสตรีมโมเดิร์นแบบวินเทจหน่อยหรือจะเป็นแกรมหรือว่าจะเป็นผมมีมากมายสามารถไปดูที่ AR แล้วก็รวมถึงที่เป็นตัวรวมถึงจริงรวมถึงมีรูมซีนที่บายพี่โอ๊ตด้วยนะครับโคตรปูรอยู่ตรงนี้นะครับก็บจะเป็นสาย คุณก็จะเป็นพวกของเอกลุศิที่เราจะขายในน้องๆเท่านั้นอย่างเช่นพวกแก้วนะครับที่รองแก้วโครมซองใส่ทิชชู่รวมไปถึงผ้าห่มด้วยแล้วก็มีอ่างคอยด้วยที่เรามาเอกลุศิในน้องๆแล้วก็ฝากค่ะที่น้องๆเท่านั้นครับในหนิงซีในส่วนของการจัดกิจกรรมสำคัในแต่ละวันเราจะมีความพิเศษอะไรอยู่ในบ้างคือจริงๆจะจะมีเรื่องของมูมซีนแล้วก็อินสตาเลชันในทุกๆวันนะครับแล้วก็จะมีตัว อินสตาเลชันทอล์กนะครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับวันเสาร์จะเป็นทางหมอช้างโอ้โหพี่ช้างพี่ช้างมานะครับแล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นคุณโตศักดิ์สิทธิ์ครับนะครับแล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับด้วยในการทำอินสตาเลชันทอล์กด้วยครับแล้วก็ในทุกๆวันจะมีตัวแบรนด์ออนสเตจก็คือแบรนด์ที่มาร่วมในงานทั้งหมดอ่ะก็จะขึ้นมาในการเล่าเรื่องของแบรนด์แล้วก็รวมถึงแนะนำสินค้าต่างๆนะครับรวมถึงมีแฟ ไลฟ์แฝดทีวทุกวันทั้งข่า Facebook Live แล้วก็ติดต่อไลฟ์นะครับก็รถจัดเต็มนะครับในี้ทุกวันครับในส่วนขที่ว่าได้มีการเอาแบบว่าโค้ชผู้มานำเสนอคืรว่าเช่นไรไงพิเศษภายในงานนี้มั้งครับนอกจากเรามีของ สที่เราไปถายกับทางรอบๆแล้วนะครับจริงๆแล้วเราอยู่โปรเจกต์ร่วมกับรอกด้วยก็คือจะเป็นโปรเจกต์ที่ตอนนี้ควบคุมกันจะขยายบริษัทเพิ่มฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องทำออฟฟิศใหม่ทำออฟฟิศใหม่ก็เลยจะเป็นการที่เราจะเป็นคอร์รัปต์ระหว่างควบคุมของรอกซึ่งก็จะเป็นคลิปยาวเลยครับดูกันเต็มอิ่มแน่นอนตั้งแต่วันซื้อจนไปถึงวันที่เริ่มทําจนวันที่จะเสร็จออฟฟิศใหม่เลยก็ได้ดูกันยาวๆแน่นอนครับขอจบประเด็นนี้เลยครับสำหรับคาณน้องเองหลังจากจบกิจกรรมนี้แล้วค่ะเราจะมีการประชาสัมพันธ์ S <S มันต้องไม่ผลัดแบบว่าผ่านมารู้จักกับน้องล็กบ้าน้มาแลยโอ้จริงๆตัวน้องๆเองนะครับ น่าจะทำแบรนดิ้งมาตลอดทั้งปีนะครับเน้นการโปรโมททั้งในส่วนของกรุงเทพและต่างจังหวัดทั้งหมดนะครับเรามีการทําตัว expansion ไปที่หัวเมืองต่างๆนะครับเหมือนที่ม่อที่บอกเลยตั้งแต่เชียงใหม่ภูเก็ตชลบุรีขอนแก่นอุดรแล้วก็จริงๆสบอททั่วประเทศทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมถึงน้องนอกแฟนะครับเดี๋ยวจากจบจากการที่ซ็นทูเวลแล้วเราจะมีน้องนอกแฟออนทัวร์ที่เซ็นทั้ขอนแก่นนะครับอยู่ที่เดือนกันยายนนะครับแล้วก็เดือนตุลาคมที่เซ็นทั้ชลบุรีนะครับก็จะเข้าไปให้พี่น้องคาโซน ามารถที่จะเข้าถึงตัวน้องๆได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการแต่งบ้านการจัดการส,สินค้อาออนไลน์ได้มากขึ้นครับใช้มีออดใส่โซนไอคอนที่เซ็นเ,เตอร์มาเลยครับผมสนุกแน่นอนครับตั้งแตบบ่วันนี้ยาวไปถึงวันที่28ใช่ครับครับผมกรกฎานี้นะครับสนุกแน่นอนใครที่กำลังหาของแต่งบ้านอยู่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เฟอร์นิเจอร์นะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าจากพการ์คเลยแต่างๆมีอุปกรณ์ตกาต่มากมายมีทั้ง9โซนนะครับผมเดินดูได้เลยแล้วก็ใครที่กำลังมองห จริงไม่ต้องแบบของใหญ่ก็ได้นะผมก็ของกระชุบกระจิบก,ก็มาเดินเล่นได้รวมไปถึงถ้าใครอยากจะมาดูที่ช้างเนาะบางทีบ้านเราเรื่องหัวจุย้ยเรื่องอะไรเงี้ยมันก็เรื่องใหญ่อยู่ใครที่เป็นสายมูก็มาติดตามได้แล้วก็เจอพี่ตกด้วยครับแล้วก็เสนใอใครที่ใครสนใจสินค้าโคตฟูเข้าไปดูในน้องเราได้เลยครับแล้วก็รอติดตามโคตฟูของเราต่อไปคับโอเคค่ะเดี๋ยวไปยี่สิบตับน,นะคะครบสวัค่ะ